ก็สวัสดีครับ ผมชื่อทีมนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานได้ครบสามเดือนแล้ว สามเดือนกว่าๆแล้ว อยู่บริษัทฟูจิสึเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันหยุดงานเนาะ พอดีอยู่มันบ่มีโอมื้อนี้ ก็เลยได้มาถ่ายแหน่จักหน่อย ก็มาเว้าถึงการเฮ็ดงานอยู่เป็นงานโรงงานเนาะ เฮ็ดงานโรงงานว่ามันต้องใช้อิหยังแหน่ ต้องจบอิหยังมา แล้วก็ต้องมีรถบ่ อายุเท่าใด แล้วก็เช่าห้องจั่งใด กับคนที่บ่เคยเฮ็ดงานโรงงานเลยว่ามันต้องใช้อิหยังแหน่เนาะ ก็มาเบิ่งว่ามันเอกสารที่ต้องใช้มันมีอิหยังแหน่ แล้วก็ใช้วุฒิอิหยังเนาะ เอกสารก็เป็นสำเนาบัตรประชาชน วุฒิการศึกษา วุฒิการศึกษานี่บ่ต่ำจาก ม.สาม เด้อ งานโรงงานส่วนใหญ่เขาสิรับ ม.สาม ขึ้นไปนะ เอ่อ สำเนาทะเบียนบ้าน ใบผ่านทหาร บางโรงงานเขาก็รับอยู่ คันบ่ผ่านบ่ผ่านทหารเขาก็รับอยู่ แล้วก็โรงงานบางหม้องก็สิตรวจเบิ่งประวัติอาชญากรรมเนาะ ตรวจเบิ่งประวัติเราว่าประวัติผ่านหรือเปล่า มีประวัติอาชญากรรม ประวัติค้ายาอิหยังต่างต่างหรือเปล่า อันนี้ในบางโรงงานเนาะ บางโรงงานเขาก็จะจะตรวจ แต่บางโรงงานเขาก็บ่ตรวจเนาะ ที่สำคัญเลยส่วนใหญ่เขาจะตรวจเยี่ยวก่อนมื้อก่อนมื้ออบรม เขาสิตรวจเยี่ยวก่อนเนาะ แต่ว่าบริษัทฟูจิสึอยู่แหลมฉบังนี่เขาบ่ได้ตรวจเยี่ยว บ่ได้ตรวจเยี่ยวบ่ได้ตรวจแอลกอฮอล์ แต่ส่วนใหญ่เขาสิตรวจ อ่า เอกสารเนาะ มันจะมีใบใบรับรองแพทย์นำ ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ เพื่อไปยืนยันว่าเราบ่ได้ป่วย เราบ่ได้นู่นนี่นั่น เราสามารถเฮ็ดงานได้ ใบรับรองแพทย์ คันไปคลินิกมันก็ร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยกว่าบาทล่ะ ใบรับรองแพทย์ มันก็สิเร็วแหน่จักหน่อย อ่า ต้องมีอายุเท่าใดจั่งสิเฮ็ดงานโรงงานได้ งานโรงงานส่วนใหญ่จะเป็นสิบแปดปีขึ้นไป สิบแปดปีขึ้นไป แล้วก็บ่เกิน บางโรงงานนะ บางโรงงานก็บ่เกินยี่สิบสี่ อันนี้สำหรับพนักงานประจำเขา แต่ว่าเป็นซับนี่ก็สิได้อยู่ถึงอายุยี่สิบเก้า อันนี้เปรียบเทียบจากของฟูจิสึเนาะ แหลมฉบัง อยู่แหลมฉบังนะ อันเป็นโรงงานอื่นก็ประมาณนี้ล่ะ บ่เกินนี้บ่เกินบ่เกินยี่สิบเก้า ถ้าว่าเกินนี้ส่วนใหญ่สิเป็นงานโรงงานแบบบ่ได้มีพนักงานประจำอิหยังหลายจั่งซี้ งานขับรถอิหยังจั่งซี้ อายุรับได้ถึงอายุสี่สิบ อายุสี่สิบบางหม้องก็สี่สิบห้า คันเป็น รอปภ. นี่แฮ่งได้หลาย รอปภ. รอปภ. แม่นได้ฮอดอายุห้าสิบพู้นบ่ ส่วนใหญ่คนมาเฮ็ดงานนี่ก็สิมาแต่ต่างจังหวัดเนาะ ผมคนหนึ่งก็ลูกข้าวเหนียวคือกัน อยู่บ้านเกิดอยู่ขอนแก่นเนาะ ก็มาเฮ็ดงาน ก็มาหาเช่าห้องถูกถูกอยู่ใกล้หม้องเฮ็ดงาน ไปมามันจั่งสะดวก เช่าห้องก็ เอ่อ เดือนละ ส่วนใหญ่แถวแหลมฉบังนี่สิมีตั้งแต่พันห้าขึ้นไป พันห้านี่มันสิหาน้อยแล้ว มันสิหาได้น้อย ส่วนมากก็สิเป็นห้องแคบแคบห้องน้อยน้อยจั่งซี้ ที่ว่าแบบระดับกลางกลางก็สองพัน สองพันห้า สองพันนี่ก็พอมีอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่สิอยู่ประมาณสองพันห้า ก่อนที่เข้าอยู่ได้นี่ก็ต้องจ่าย เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ จ่ายล่วงหน้านำก็สิเป็นสามพันห้าเนาะ สามพันห้านี่เข้าอยู่ได้เลย ตอนออกเขาก็คืนให้พันหนึ่ง ตอนออกตอนบ่ได้เช่าแล้ว หรือว่าถ้าเข้าของเสียหายเป็นประตูชำรุด ไฟเสีย เป็นกระเบื้องแตกอิหยังต่างต่างเขาก็สิยึดเงินส่วนนี้ไว้ เขาก็สิบ่ให้คืนนะครับ คันเราเฮ็ดห้องเขาเสียหาย แล้วก็รายได้ รายได้จากงานเนาะ คันเป็นงาน งานแต่ละหม้องมันก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ หมื่นกว่า หนึ่งหมื่นอัป <coughs> รวมโอรวมอิหยังต่างต่างอะเนาะ อยู่ประมาณหมื่นกลางกลาง หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด แล้วแต่ความ เขาเอิ้นว่าจั่งใด แล้วแต่งาน แล้วแต่ความขยันนำ คันสองหมื่นนี่ก็ ก็ค่อนข้างที่สิเมื่อยแล้ว งานแทบบ่ได้หยุดแล้ว บ่ว่าโรงงานใดเนาะ อันนี้สำหรับคนเริ่มงานใหม่เดะ บ่แม่นแบบ บ่แม่นระดับหัวหน้างานเดะ อันนี้สำหรับคนเข้างานใหม่ ถ้าเดือนละสองหมื่นนี่ถือว่าเมื่อยแล้ว สำหรับงานในไทย สองหมื่นถือว่าเมื่อย สำหรับวุฒิ ม.สาม กับ ม.หก นะ เฮ็ดแทบบ่ได้หยุดเลยล่ะ เดือนละสองหมื่นเนี่ย แล้วก็ประกันสังคมเนาะที่ว่าต้องจ่าย มันบ่แม่นว่า บ่แม่นที่ว่าต้องจ่ายเดะ เขาบังคับจ่าย บังคับจ่ายทุกคนต้องเฮ็ดในงานโรงงานเนี่ย ก็อยู่ประ ประมาณสามร้อย สามร้อยถึงสี่ร้อยต่อเดือนเนาะ จากที่เคยจ่ายมา ที่ผมเบิ่งในใบสลิปเงินเดือน วีคละร้อยห้าสิบบาท วีคละสองร้อย สองร้อยกว่าบาท อยู่ประมาณนี้นะ ประกันสังคม ผ่านสามเดือนจั่งสิใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลได้ กับโรงบาล กับโรงพยาบาลใกล้เคียงที่เขาได้ลงไว้ คันอยู่แหลมฉบังนี่ก็เป็นโรงพยาบาลวิภารามนะ คันอยู่สัตหีบก็โรงพยาบาลสิริกิติ์ อยู่ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็เรื่องคนที่มีรอยสักเด้อ ส่วนใหญ่ส่วนมากวัยรุ่นจะมีรอยสัก ถามว่าเฮ็ดได้บ่งานโรงงานก็เฮ็ดได้ แต่ว่าต้องขอรอยสักในร่มผ้า มันสิเป็นเสื้อแขนสั้นนะ เสื้อเฮ็ดงานมันสิเป็นเสื้อแขนสั้น ต้อง เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ ต้องมีรอยสัก ต้องแบบบ่ให้มันโผล่นอกเสื้อออกมาจั่งซี้ บ่ให้โผล่นอกเสื้อออกมาหรือว่านำแขนนำหยังจั่งซี้ คันมันโผล่นอกเสื้อออกมาแล้วเขาสิบ่รับนะ มีได้ แต่ว่าขอให้อยู่ในเสื้ออยู่แบบอยู่ในตัวอิหยังจั่งซี้ได้อยู่ นำหลังนำหยังได้อยู่ แต่ว่านอกร่มผ้านี่ นอกร่มผ้าเขาสิบ่ให้นะ ต้องเฮ็ดอย่างอื่น งานอยู่แหลมฉบังนี่ค่อนข้างที่สิหลายเลย นำนิคมต่างต่างบ่ว่าสิเป็นอมตะ ลาดกระบัง แหลมฉบัง งานค่อนข้างหลาย ถ้าคน เขาเอิ้นว่าจั่งใด ถ้าคนบ่เลือกงานเนาะ คนบ่เลือกงานมาหาเช่าห้องไว้ก็ได้ มาหาเช่าห้องไว้ได้เลยจั่งไปหางาน สำหรับคนบ่เลือกงานเดะ ได้หยังค่อยเฮ็ดไปก่อน ได้งานเมื่อยงานอิหยังงาน รอปภ. งาน รอปภ. รายได้ดีเดะ รายได้ สองหมื่นบ่ อยู่ประมาณหมื่นกลางกลาง แต่ว่าคันควงกะแหน่ก็พู้นล่ะสองหมื่น รอ งาน รอปภ. นี่สิ เวลางานมันสิสิบสองชั่วโมง ต่างจากงานโรงงาน ต่างจากงานอย่างอื่น งานอย่างอื่นเฮ็ดแปดชั่วโมง บ่ว่าสิเข้ากะใดก็อยู่ประมาณนี้ เจ็ดชั่วโมงครึ่ง แปดชั่วโมง แต่ว่างาน รอปภ. แต่ละกะ กะละสิบสองชั่วโมง งานมันสำบายแต่ว่า งานมันสำบายแต่ชั่วโมงงานมันหลาย ชั่วโมงงานมัน มันถูก แต่ว่ารวมแล้วก็ได้หลายคือกัน ค่าแรงหว่างห้าร้อยพู้น สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ งาน รอปภ. รายได้ดีอยู่ อยู่แหลมฉบังที่ว่าแบบงานติดอันดับนะ อันดับต้นต้นก็สิเป็นของมิตซู พนักงานมิตซู บริษัทมิตซูบิชิ แล้วก็เป็นของโรงงานบิ บริดจสโตนบ่ บริดจสโตน ที่ว่างานค่อนข้างสิมั่นคง แล้วก็รายได้ดี โบนัสดี แต่ว่าหม้องที่ผมอยู่นี่เป็นบริษัทฟูจิตสึ รายได้ก็โบนัสก็สิอยู่สี่จุดห้า แล้วเงินบวก เงินบวกนี่อยู่หว่างสองหมื่นมั้ง หมื่นสองหมื่น ผมก็ยังบ่รู้คือกันเนาะ ผมอยู่ได้บ่ บ่ทันพอปี ผมอยู่ได้สามเดือนสี่เดือนหนึ่ง ถ้าอยู่มิตซูรายได้ดีอยู่ แล้วก็บริดจสโตน บริดจสโตนนี่มัน เขาสิ เขาแบบจั่งใดล่ะ บ่ค่อยรับคน เห็นหมู่ไปสมัครมันบ่ทันได้อยู่ สมัครปีละสามเที่ย พู้นวนไปสมัครอยู่หั้นล่ะ อยากเป็นพนักงานแรง เขาว่างานมันดี วนไปสมัครสามรอบแล้ว ปีละสามเที่ย บ่ บ่ทันได้อยู่ ถ้าคนได้ก็ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีอยู่สำหรับงานอยู่นี่ งานอื่นก็หลากหลาย งานในท่าเรือ งานในท่าเรือก็หลายอยู่ งานขับรถ ขับหัวลากจั่งซี้ อยู่ในโซนบี หมู่ไปขับหัวลากอยู่หลายคนอยู่ก็ว่ารายได้ดีอยู่ สองหมื่นกว่าสามหมื่นเนาะ แต่ว่างานมันเมื่อยนะงานหัวลาก ถึงบ่มีใบขับขี่ส่วน ถึงแม้บ่มีใบขับขี่ ตสามก็ไปเฮ็ดได้นะ มีอยู่ที่ว่าเขารับนะเป็นบริษัทฟินมอร์กับอิหยังนะฮานิสสันบ่ ที่ว่าเขารับใบขับขี่ส่วนบุคคลไปฝึก ไปฝึกขับรถใหญ่ ฝึกขับหัวลาก เขาสิเฮ็ดใบขับขี่ให้ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอันนี้ก็บ่ได้ศึกษาปานใดเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย คันอยากรู้เรื่องอันใดก็คอมเมนต์มาเด้อ จั่งสิมาจั่งใดล่ะ จั่งสิมา มาเล่าสู่กันฟังใหม่ สงสัยอันใดก็มาเล่า ก็คอมเมนต์มาเด้อครับ มื้อนี้ก็ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ